สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคย ทุกคนอาจจะเห็นว่าข้างๆผมมีรถสปอร์ตสุดเท่อยู่ข้างๆ วันนี้เราจะมาเล่นเกมขับรถกันเหรอ เปล่าเลย วันนี้เราจะพาไปทัวร์บ้านของยูทูบเบอร์คนดังคนหนึ่งที่ชื่อว่า skizztv และ OPZ แน่นอนครับ หลายๆคนคงรู้แล้วว่านั่นคือ บ้านขยะนั่นเอง <laughs> โอ้โห นี่ เป็นโมเดลจำลองนะครับในแบบ Roblox ก็คือเป็นบ้านขยะนะ ซึ่งเขาเก็บรายละเอียดมาได้อย่างดีมากสุดๆอะบอกเลย ดูนี่หน้าบ้านเขาโอ้โหดู มีเขียนว่าบ้านขยะด้วยนะครับ OPZ TV จำกัด นี่ แล้วก็มีขยะหน้าบ้านนะครับ มีรถสปอร์ต2คัน โอ้นี่เฟอร์รารี่นะ อันนี้น่าจะเป็นมัสแตงป่ะ อันนี้ก็เฟอร์รารี่เหรอ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะเฟอร์รารี่คู่ว่ะ ข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันด้วยนะครับดูคาติเหรอเอ้ยอันนี้ผมไม่รู้นะว่าสกิดเขามีดูคาติด้วยหรือเปล่า ผมแค่รู้บางอันอันนี้ผมจำได้ผมได้ดูคลิปของเขาเหมือนกัน อันนี้เป็น อะไรนะน้ำพุที่เขาทำกับพ่อตาสุดโหดของเขานะแน่โดยการต่อท่อน้ำจากข้างบน เฮ้ยเขาเก็บรายละเอียดมาได้ดีมากเลยอะทำเหมือนจริงๆตรงนี้ต้องมีโต๊ะด้วยป่ะ อันนี้ก็แทงน้ำใหม่นะครับ ที่ทำมาจากไอ้อะไรนะ ที่บูมเขาไปเจอว่า โอ้ย ตรงนี้ก็มี <laughs> นี่ตรงนี้เขาเป็นอะไรนะบ่อพักน้ำเก่าครับ ซึ่งบูมไปเปิดเจอแล้วพบว่ามันมีสุดยอดสัตว์สยองขวัญงูตะขาบเลย โอ้โหเขาก็เลยไปเปลี่ยนมาใช้แทงน้ำนี่นะครับ นี่บ่อปลานี่มีเบ็ดตกปลาอย่างนี้ด้วย <laughs> เฮ้ย เจ๋งอ่ะเจ๋ง อ๋อ นี่ประตูหลังบ้านที่ พังแหล่ไม่พังแหล่นะครับ เข้ามาก็จะเป็นครัวขยะ <laughs> แล้วมีน้องแมวอยู่ <laughs> ซึ่งจริงๆตรงนี้เขาจะปัจจุบันเขาเป็นตู้แช่หรืออะไรสักอย่างนะ นี่ครับ สุดยอดที่เหมือนสุดๆ ที่เป็น signature ของครัวขยะที่แท้จริง นี่ซากค้างคาวตายเฮ้ยเขาเก็บรายละเอียดเจ๋งว่ะแล้วก๊อกน้ำแตก <laughs> เฮ้ยผมได้ดูที่เขาทำก๊อกน้ำแตกแล้วมันโหลดพุ่งฟูน้ำท่วมบ้านเต็มไปหมดตรงไหนตรงนี้อ๋อ อันนี้ห้องน้ำสุดสยองนะที่ผมเพิ่งเคยเจอเนี่ยห้องน้ำเปิดประตูไปแล้วมีโถส้วม2อันนั่งติดกัน <laughs> คือยังไง ก็ไม่รู้ที่แบบเอาให้ไปนั่งพร้อมกันเนี่ยเหรอ <laughs> พอไปนั่งพร้อมกันทำไงให้มองหน้ากันเหรอ <laughs> เข้าได้ไหมกูอยากเข้าไปดูอ่ะเขาน่าทำนะ อย่างนี้มีโล่โคตรเจ๋งครับโลโก้บ้านขยะยูทูบเบอร์พร้อมเบ็ดตกปลา นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นชั้นของนะครับที่เก็บพวกรอกอะไรต่างๆว้าเหมือน เขาเก็บรายละเอียดมาได้ดีมากเลยนะ นี่อันนี้คือห้องของบูมนะครับ ที่เขาใช้ cast เกม นี่มีเตียงใหม่มาลงด้วยตอนแรกเป็น <laughs> ก็ไม่รู้นะ ของจริงต้องมีเสื้อแขวนตาม ผ้าม่านแอร์ <laughs> เก็บรายละเอียดดีอ่ะ กระเบื้องสีเดียวกันปะอันนี้ผมไม่รู้นะ นี่ผ่าถั่วนี่ขึ้นชั้น2นะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องของ พี่เจมนะโอ้โหผมไม่เคยเห็นเป็นยังไงอ่ะ เป็นเตียงนะครับมีโต๊ะกระจกตรงนี้แล้วก็มี คอม cast เกม2จอแล้วก็มีเครื่อง คอมเคสกันดั้ม จริงป่ะ ถ้าใครรู้บอกทีนะข้างล่างนี้เลย ผมไม่รู้ผมไม่เคยเห็นผมเคยเห็นแต่ของห้องบูมมั้งเขาเคยถ่ายในคลิป ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ทัวร์บ้านครัวขยะ ในเวอร์ชัน Roblox สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็ขึ้นดาดฟ้านะครับ เอ้า อ๋อไม่เปิดนะเปิดไม่ได้ ผมอยากเห็นนะด้านบนอาจจะได้เห็นเสาอันยิ่งใหญ่ เดี๋ยวดูด้านหน้าหน่อยถ้าทุกคนติดตามช่อง skizztv จะรู้นะครับว่าเขาบ่นเรื่องเสาหน้าบ้านมากว่า เสาหน้าบ้านของเขาเอียงของจริงต้องเอียงนะนี่เขาทำเหมือนไหมเอียงเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่น่าเอียงนะไม่น่าเอียงโอ้โหยิ่งใหญ่ใหญ่ โอ้โหนี่มีรูปปั้นอยู่ข้างบนด้วยตาม ของจริงเลยเหมือน สุดยอด เฮ้ยถ้าผมกระโดดพยายามกระโดดขึ้นไปจะโดดขึ้นไปได้ไหม <laughs> นี่เราพาทัวร์ทีต้องทัวร์ให้สุด อ๋อมีคนอยู่ตรงนู้นด้วยนะ <laughs> ไปทำอะไรตรงนู้นวะ โอเค อ๋อนี่แล้วนี่ด้านนี้นะครับ เป็นบ้านของ พี่เจมส์แล้วก็ พี่บูมนะเรียกเขาพี่ไปก่อน <laughs> เขาสร้างบ้านใหม่ นี่บ้านหลังใหญ่เริ่มเทิมนะครับแล้วก็มีแผนว่าจะซื้อถัดไปถัดไปอีกเห็นเขาว่ากันนะไม่รู้จริงเปล่า ถ้าผิดพลาดกันก็ขออภัยด้วย นี่ครับอ๋อมีคุณบูมยืนต้อนรับอยู่นะโอ้โหใส่เสื้อลายตกปลาด้วยแล้วก็นี่คุณบูมหรือหัวหน้าคนงาน <laughs> เดี๋ยวเราพาทัวร์หน่อยนี่ บ้านใหม่นะครับก็ยังก่ออยู่เอ้ยเหมือนจริง ตรงนี้เหมือนกับเขาจะให้ทำตรงนี้เป็นครัวหรือเป็นห้องแม่ของเขานะครับจำไม่ได้เหมือนกัน หรือห้องของบูมเนี่ยแหละ นี่ อย่า เอ๊ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ผมไม่รู้จริงๆนะรู้สึกเหมือนกับจะมีที่เขามานั่งล้อมเล่าเรื่องผีกันตรงนี้ป่ะ ในคลิปหนึ่งอะนะว้า เจ๋งอะ แสดงว่าคนที่สร้างนี่เขาต้องแบบ แฟนพันธุ์แท้จริงๆนะผมยังดูแค่ไม่กี่คลิปเองแต่ก็ดูบ่อยดูบ่อยตลกดีนะครับ สุดยอดสุดยอดเฮ้ยแล้วมัน ที่สำคัญต้องมีเจ้าแบล็กดิไอ้แบล็กอะ ไม่มีแบล็กเหรอ แล้วมีพี่บูมแล้วไม่มีพี่เจมเหรอเฮ้ย ไม่อะ ทำไมไม่มีพี่เจมอะ ไหนไหนเราต้องตามล่าหา ไอ้แบล็กก่อนนะเอ้ย เอ้าไม่ใช่นี่คนมาเที่ยวเยี่ยมอ๋อมีคนมาเที่ยวอยู่บ่อยๆนะครับ ไอ้แบล็กอยู่ไหนอะฮะปกตินี่แม่เฝ้าบ้านอยู่ตลอดเวลานะไอ้แบล็กหายนะครับอ๋อ โอเคครับเราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นการ มาเที่ยวบ้านพี่เจมส์และพี่บูมนะของช่อง skizztv และ opz tv คลิปของเขาสนุกมากเลยนะครับขอโปรโมทให้เลยทีเดียวแล้วก็ขอโปรโมทช่องด้วยนะครับช่อง Asobo ถ้าเกิดว่า ดูคลิปของพวกพี่ๆเขาแล้วอย่าลืมดูคลิปของผมด้วยล่ะช่วยกันกดไลค์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยสนับสนุนช่อง YouTube หน้าใหม่อย่างผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายว่าแต่ไอ้แบล็กไปไหนนะฮะผมนี่แฟนคลับไอ้แบล็กนะ <laughs>